ความเงียบของเรา คือคำสารภาพที่ดังที่สุด มันจึงจัดการพลังงานคลื่นอลวนได้อย่างสมดุล การสูญเสียคือการพังทลาย ของโปรแกรมเก่าหรืออัตตาตัวตน มันเป็นหนทางให้จิตวิญญาณเปิดเผยตัว เมื่อภาพลวงตาสลายตัว สัจจะย่อมเผยตัว ความล้มเหลวไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่เป็นจุดเริ่มต้นของความจริงและปัญญาในการกลับมาเป็นเราที่ได้รับอิสรภาพ มันซ่อนแสงสว่างเบื้องหลังเหตุการณ์ ทำให้เราได้พบภูมิปัญญาในการใช้ชีวิตโดยไม่คาดหวัง ไม่ควบคุม สนุกกับการขยายตัวของความรักและสติ รู้สึกถึงความเป็นหนึ่งเดียวอันศักดิ์สิทธิ์ สอดประสานกับสัจจะความจริงอันมั่นคง เราจะพบความแข็งแกร่งในขณะที่เงียบสงบ และพบความจริงของวิญญาณที่ไม่มีวันพ่ายแพ้ เมื่อจิตใจเข้มแข็ง จะไม่มีความกลัวใดๆ เป็นกายศักดิ์สิทธิ์ เป็นตัวเองอย่างแท้จริง การแก้ตัวจะหายไป เราจะพบความสงบท่ามกลางความวุ่นวาย เมื่อเราสงบจึงไม่ต้องพิสูจน์ด้วยการกระทำใดๆ